สวัสดีครับ เราอยู่กันที่รุ่งเจริญ มอเตอร์นะครับ ไม่ใช่ร้านขายมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะครับ แต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสวยๆอยู่สองคันนะ ตรงนี้นะครับ สวยมากๆเลย เป็นรุ่นใหม่นะครับ PG-1 นะครับ มีแต่งเต็มก็แต่งเกือบจะเต็มละ กำลังจะแต่ง นี่รถสองคันนี้ออกมาใกล้ๆกันเลยนะ เป็นประมาณสองอาทิตย์ไม่เกิน ก็ ที่ผมเห็นเห็นเนี่ยสองคันนี้มีปี๊บละ มีปี๊บ เอ ดี วี ใบหนึ่งน่าจะสี่สิบ ลิตรนะเนี่ยสี่สิบห้าได้ไหม นี่ เอ ดี วี เดี๋ยวพวกปี๊บข้างในมันจะคล้ายๆกันนะเนี่ยลายนะ ผมก็มี บี เอ็ม แล้วก็ ไอ้นี่ก็ มันคล้ายๆกันอะลายเหมือนมันมาจากโรงงานเดียวกันเลย นี่ขออนุญาตถ่ายมือเนี่ยเห็นไหม ถ่ายมือนึงแล้วก็ จับกล้องมือนึงนะครับเนี่ยเป็นลายเหมือนกันเลยสองใบ แต่เหมือนใบนี้จะเล็กกว่า หน่อยหนึ่ง เนี่ยครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้นะครับ Yamaha PG-1 นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคจะปิดปีไปกัน จริงๆแล้วรุ่นนี้มันมีเบาะหลังมานะ เราถอดออกเพื่อที่จะติด ของแต่งนะครับซึ่งจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นบาร์ข้างหลังนะครับให้รับกับปี๊บแล้วก็ปี๊บมันก็จะเกาะข้างหลังอย่างนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ โช้คอะไรเนี่ย โช้คแก๊สเนาะ นี่ถ้าธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ครับโช้คเดิม แต่ดอกยางล้ออะไรก็ธรรมดานะครับ เดิมหมดนะครับ ตัวนี้มีกาด อ๋อมันมีกาดทั้งสองอันเลย อ่าดูตัวนี้ก่อนตัวนี้จะจะแต่งน้อยนะครับ กาดเครื่องก็ยังไม่มีนะครับ นี่ค่อยๆไล่ไปนะ ตัวนี้ก็จะ standard นิดนึงแต่ว่าอีตรงนี้เป็นของแต่งข้างนอก ไอ้น้นของแต่งศูนย์นะครับ ของแต่งข้างนอกก็จะหยาบๆนิดนึงครับเถื่อนๆหน่อย ครับ นี่เรามาดูของแต่งศูนย์นะมีที่ผมเห็นประมาณก็คือนี่ ข้างหน้ามีโลโก้ยามาฮ่าด้วยครับ แล้วก็การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์แล้วก็ชุดหลังทั้งชุดเลยนะครับ ไว้ใส่ของได้ด้วยนะครับ เป็นทำเป็นเหมือนตะแกรงตะกร้านะครับ ก็การ์ดเครื่อง การ์ดเครื่อง ไม่ใช่ดิการ์ดอะไรเนี่ย สีเดียวกับเบาะเลยนะการ์ด การ์ดเวลาแบบฝนฝนมันดีดอะน้ำมันดีดใส่ใส่รองเท้านะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ตอนนี้กำลังจะติด อ่าอะไรล่ะสปอตไลท์ การ์ดไฟ ก็มีแต่งจากข้างนอกด้วยนะครับอันนี้กระปุก น้ำมัน ดิสเบรกก็เปลี่ยนนะครับทั้งยกยกชุดเลยนะครับ แล้วก็ที่จับแก้วนะครับ สวยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าตัวแต่งก็เจ็ดหมื่นกว่านะครับ แต่ถ้าตัวไม่แต่งก็หกหมื่นสามนะ หกหมื่นสาม หกหมื่นห้าเนี่ยเพราะถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ เนี่ยครับ อันนี้มีการลอยข้าง ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับรถยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับ ก็จะดูคลาสสิกดูอะไรอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ ดูแล้วเป็นสาย touring สาย camping เลยครับ ก็จะมีสีฟ้านี่ สีฟ้าก็จะเป็น bead light นี่ก็แต่งจากโรงงาน ตัวนี้ตัวธรรมดาที่แบบยังไม่แต่งนะครับ แต่ก็มาแอบแต่งข้างหลังไปละ ก็สวยดีนะครับ สวยกันคนละแบบนะครับ ทั้งสีสันทั้ง ทั้งรูปร่างหน้าตานะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ยังมีสีเหลืองด้วยนะครับ สีเหลืองก็สวยนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีกันหรือยังครับ รุ่นนี้ผมเองก็ชอบนะครับ ราคาก็เท่าเท่ากับฟีลาโน่นะ ฟีลาโน่เดี๋ยวนี้ก็หกหมื่นห้าแล้วนะ แล้วก็นี่ก็หกหมื่นห้าราคาพอกันเลย แต่เครื่องรู้สึกจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง อืม สวยงามครับ รุ่นนี้นะครับ ยางก็เป็น ไอ อาร์ ซี มานะครับ เป็นดอก ดอกให้พอลุยได้นะครับ มี ไปทางฝุ่นไปทาง ดินอะไรก็สบายนะครับเนี่ย สวยงามครับ สวยงามครับรุ่นนี้ นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะออกรถรุ่นนี้นะครับ รับรองนะครับ ไม่ผิดหวังครับ สวยจริง ๆ ครับ